สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับ กับผมศักดิ์ทางช่อง YouTube SJ Channel ครับ อ่า คลิปนี้ผมนำตัวโดรนนะครับ อ่า ออโต้นะฮะ รถออโต้โดรนของ GPX นะครับ รุ่นโดรนนั่นเองนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ เป็นรถคันแรกของ GPX นะครับ อ่ะ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาลอง feeling การขับขี่นะครับ ซึ่งเรื่องของ อ่า รูปลักษณ์ของตัวรถหรือว่ารายละเอียดของตัวรถเนี่ย น่าจะมีหลาย channel หลายช่องนะครับ ที่ทำการรีวิวไป อ่า ซึ่งคิดว่าหลายคนคงได้ อ่า เข้าไปหาข้อมูลกันดูแล้วนะฮะ อ่า ในส่วนของผมเนี่ยขอเป็น test การขี่แล้วกันนะครับ อ่า ในส่วนของผมเนี่ยนะฮะ ไม่เคย อ่า ขี่รถออโต้นะครับ ไม่เคยขี่รถออโต้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะขี่รถเกียร์ ซึ่ง อ่ารถออโต้เนี่ยผมเคยขี่เมื่อสมัยนานมาแล้วนะฮะ เป็นรถ Zoomer X นะครับ หนึ่งร้อยสิบซีซีนะฮะ เป็นของ Honda แต่ณตอนนี้นะครับ ผมก็จำ feeling ไม่ได้นะ ผมก็นี่เลย มาขี่โดรนครั้งแรกเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู feeling กันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตาม อ่า สถานการณ์แล้วกันนะฮะ อ่ะ อ่า เบรกเนี่ยถือว่าดีครับ เบรกนะครับ เบรกหลังเป็น disc นะฮะ เบรกหลังเนี่ยเป็น disc อ่ะเดี๋ยวผมลอง ผมลองเบรกดูก่อนนะ ตึ๊ก อ่า นี่นะ เออ นะครับ ข้างหลังไม่มีรถนะ <laughs> นะฮะ เบรกหน้าก็ อ่า โอเค นะครับ เบรกหน้าก็หนึบดีนะฮะ หนึบดีนะครับ อ่า เบรกหลัง อ่า ข้างหน้าผมนี่คือ เอ็น แม็กซ์ นะครับ เอ็น แม็กซ์ ตัวใหม่ ผมก็จะพูดในเรื่องของ อ่า ณ ณ ตอนนี้ละกันนะฮะ ณ ตอนที่ผมขี่อยู่นะ เพราะว่าผมไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นได้ เพราะด้วยความที่ว่าผมเองเนี่ยไม่เคยไปขี่รุ่นอื่นนะครับ ผมก็เลยเอาเป็นว่าเอาความรู้สึกตรงนี้เลยแล้วกันนะ หลักๆตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเค นะ เลย เอ็น แม็กซ์ มาเลยแล้วกันนะ <laughs> พี่เขาขี่ช้านะครับ ในเรื่องของการมุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ โอ โอเคดี โอเคดี <laughs> หลายคนอาจสงสัย โอเคคืออะไร <laughs> โอเคก็ ก็มันมุดได้แล้วกันนะ อ่า แล้วก็ในความคิดผมประมาณนี้นะฮะ โอเค นะครับ เอ้า เจอพี่แกร็บอีกแล้ว อ่ะ พี่ เอ็น แม็กซ์ เรา นะ ตามกันมาตั้งแต่แยกไฟแดง อ่ะ คือในช่วงของรถติดเนี่ยนะครับ ก็รถเนี่ยรู้สึกว่ารถเบานะ พอรถก็เบานะครับ ตัวรถก็เบานะครับ ทำให้ อ่า รู้สึกว่า control รถได้ง่ายนะครับ ได้ง่ายสบายตัว อ่า เสียงไฟเลี้ยวนี่จะมีเสียงแตก แตก แตกนะ ซึ่ง <laughs> ก็ดัง ดังได้ยินเลย <laughs> นะฮะ นี่นะครับ หักข้อแล้วนะ ลองดูนะครับ ช่วงโล่งผมก็จะลองหักข้อให้ได้ดูกันนะครับ ส่วนความเร็ว top speed เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยไป test ดูกันอีกทีนะครับ ในเส้นนี้นะ เดี๋ยวเข้าในขึ้นสะพานสาทรเลยแล้วกันนะครับ อ่า อ่า ในความเร็วหนึ่งร้อยบวกเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่า นะ อ่า ตัวรถเนี่ย จะจะรู้สึกแบบอ่ายังไงดีอะนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ขี่รถออโต้นะ คือไม่ได้ขี่มานานเลยแล้วกันนะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะว่าในความเร็วหนึ่งร้อยบวกก็อ่าตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ความเร็วก็จะ อ่าเครื่องเครื่องยนต์นิ่งอ่ะอันนี้จับได้เลยนะว่าเครื่องยนต์นิ่งนะ อ่ะชะลอสักหน่อยนะครับ เป็นรถที่ ความเร็วหนึ่งร้อยบวกเนี่ยน่าจะนิ่งๆหน่อยนะเครื่องยนต์แบบไม่สะท้านเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ผมก็ ไม่รู้ว่าผมจะไปเปรียบเทียบกับรุ่นไหนยังไงนะเพราะว่าผมไม่เคยขี่ออโต้รุ่นอื่นนะครับอ่าในออโต้เนี่ยร้อยห้าสิบเนี่ยผมขี่ GPX คันนี้นะครับตัวโดรนนี่แหละเป็นคันแรกนะขอเข้าซ้ายหน่อยนะครับอ่า ในเส้นสะพานสาทรนี่นะครับสะพานตากสินนะผมก็จะขี่เลาะซ้ายซึ่งมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ก็จะเลาะซ้ายกัน อ่า อ่า เพราะว่า ซ้ายสุดเนี่ยมันไม่มีรถมาขวางนะก็เลาะไปจนลงสะพานได้เลยนะครับ อ่า คือ feel ในเมืองนะฮะ มันก็คล่องตัวดีนะครับคล่องตัวดีรถอ่าจะทำอัตราเร่งได้ในช่วงของ สี่ถึงห้าพัน รอบนะครับ ประมาณ ห้าพัน รอบบวกนะครับ มันจะดึงมาเลยนะครับฉะนั้นในความเร็วต่ำนะ อย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ยัง สี่ห้าพัน อยู่นะ ถ้าหักมันก็ดึงเลยนะ แต่ถ้าแบบรถหยุดนะฮะ รถหยุดอ่ะเดี๋ยวผมขอหยุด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 นะข้างหลังไม่มีรถนะ อันนี้นะครับ ประมาณ สองพัน รอบนะครับ ผมจะดึง เนี่ยมันจะอืดนะ แต่พอ ห้าพัน บวกนะ ห้าพัน รอบนะครับ มันก็จะดึงนะ อุ้ย นะครับ วิวสะพานตากสินนะสะพานสาทรนะครับ นะให้ดูวิวกันก่อนนะครับ ขี่รถออโต้นะครับ มาชมวิวบนสะพาน <laughs> อ่า อ่า ในช่วงของความเร็วต่ำแบบนี้นะฮะ ในในรอบที่มันต่ำนะครับ อ่า คือรถไม่ค่อยพุ่งมาก แต่ว่า มันข้อดีของมันเนี่ย ผมว่ามันน่าจะ ช่วยให้การทรงตัวนะครับ อ่า การทรงตัวที่ อ่า ไม่ต้อง อ่า กระโชกมากอ่ะ <laughs> อ่า กระโชกมากนะครับ ประมาณนั้นแหละนะฮะ ผมว่ามัน ถ้ามันไม่ ถ้ามันพุ่งกว่านี้ มันก็อาจจะ ตอบโจทย์สำหรับสายที่แบบว่า อ่าสำหรับคนที่แบบชอบแบบบิดแล้วดึง บิดแล้วดึงนะฮะ ก็คงต้องไปทำการไล่ข้างกันดูนะฮะ อ่า แต่ผมว่าเดิมๆที่เขาให้มาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบกลางๆแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ ไม่ชอบบิดแล้วมันมันพุ่งนะ ก็กลัวว่ามันจะไปชนตูดคนอื่นเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมเดานะฮะ ผมคิดตามความคิดผมเองนะครับ อ่ะ ตามตูดเข้าไป นะครับไฟเขียวอยู่ <laughs> จะทันปะเนี่ย เออ น่าจะทัน แต่รอบกลางๆนะฮะมันดึงนะผมว่า มันมันมันใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยนะนะฮะดึงอย่างเงี้ยนะ เออคือในช่วงที่มันดึงมันก็ดึงนะ ส่วนเบรกหลังเนี่ยเบรกหลังเบรกหน้านะครับเป็นดิสคู่นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะ ทั้งสองทั้งหน้าและหลัง อ่า นะครับดูรถนิดนึง เอา ในช่วงลงเราก็บิดกันไปนะ อ่าขึ้นสะพานนะครับบิด ขากลับ คือเมื่อกี้บิดมาแล้วก็ รอบนี้ก็บิดกลับกัน อ่า อ่าเบรกสักหน่อย เมื่อดึงไปแล้วมันมันก็ดึงยาวเลย นะ อ่ะ เนี่ยนะฮะผมดึงอยู่ตลอดนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงของการขึ้นสะพาน อ่าข้างหน้านะคือตึกรา นะตึกราคอนโดนะครับ ตึกราบ้านช่องจริงๆจะพูดอย่างนี้แหละ <laughs> อ่าดูวิวกันอีกข้างนะโอเคครับมาที่นี่ขากลับอ่ะ โอเค อ่าเวลานี้มันช่าง ดู เข้ากันซะเหลือเกินนะคือแสงไฟไอแสงไอ อ่าเมฆนะแสงท้องฟ้านะครับ กับตึกนะแล้วก็ ท้องถนนไฟท้ายรถ มันองค์ประกอบมันเข้ากันหมดเลย <laughs> คือความสวยงามอ่ะนะประมาณนั้นนะ <laughs> อ่ะไปกันต่อ โอ้ยบิดเอา อันนี้คือบิดสุดแล้วนะ ซึ่งรถมันก็จะค่อยไต่นะครับมันก็ไม่ได้พุ่งปรี๊ดปราดเหมือนรถเกียร์นะใครจะไปเปรียบเทียบกับรถเกียร์มันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้แล้วนะออโต้กับเกียร์นะครับ มันมีความต่างกันอยู่แล้ว เอา ยาวๆไปนะ ยาวกันไปเลย ไอ้ อ่า คือเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับการขี่ในเมืองได้ ถือว่า โอเคนะครับโอเคลงตัวดีนะครับ อ่าซึ่งการวางเท้าของผมเนี่ยนะฮะ ผมจะวางอย่างนี้ก็ได้นะ จะวางแบบชันเข่าตรงเก้าสิบองศาก็ได้หรือว่าจะยื่นหน้านะครับอันนี้ผมขอเลี้ยวซ้ายนะครับ หรือว่าจะยื่นไปข้างหน้านะครับซึ่งถ้าขี่ทางไกลมันก็จะผ่อนคลายในเรื่องของเท้านะครับของขานะ อ่า อ่าเดี๋ยวขอเลี้ยวขวานี่นะครับ เอาจะเบรกดูผมจะใช้เบรกหลังเบรกหน้านะครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหม คือเบรกมันหนึบดีมาก ไม่ต้องกลัวเลย ก็ระมัดระวังกันก็พอนะครับ แต่เบรกดีก็ ไม่สู้ความประมาทนะถ้าประมาทก็ อาจจะพลาดได้ นี่นะฮะในการไต่ความเร็วต่ำๆแบบนี้นะครับ รถที่ไม่ได้พุ่งมากเนี่ยผมว่าข้อดีของมันคือ มันอาจจะ ขี่แบบนุ่มๆหน่อยนะครับ ซึ่งรอบมันก็จะ วิ่งสักหน่อยไอ้ยาฟอร์ซ่าตีคู่ นี่นะ จอดเทียบเลยดีไหมฟอร์ซ่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวติดไฟแดงก่อน เสียงฟอร์ซ่าเนี่ยอยากได้เลยนะเนี่ยเสียงอย่างเงี้ย ใส่กับ G อ่าใส่กับโดรนตัวเนี้ย เอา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  เอาของตกของตก ลูกเพ่ ทิชชู่ตกครับทิชชู่ตก อ่าเขาจอดแล้วนะเขาจอดแล้วเดี๋ยวเขาคงไปตาม น่าจะเป็นทิชชู่นะครับ <laughs> อ่า การเข้าโค้งนี่ก็ ทำได้ดีนะครับทรงตัวได้ดีในโค้งนะ ยาวไปครับ อ่า เอ ข้างหน้าไฟเขียวอยู่ เฮ้ย นะขอแซงนะครับ อ้าวขออีกคันหนึ่ง ไป ตอนนี้ก็หักข้อนะครับหักข้อจนสุดละความเร็วก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ อ้าว เอ้ย อ่าชะลอครับชะลอ หน่อย อ่า เบรก อ่ะก็คงจะคร่าวๆนะครับในการเทสขี่ในเมืองนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้จะอ่าให้ความรู้ได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับคนที่กำลังเข้ามาศึกษานะครับ เอาเป็นว่ามันเป็น feel ความรู้สึกที่ผมสามารถพูดได้นะครับในความรู้ที่ผมมีนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ผมอ่าเคยผ่านมาซึ่งผมก็ไม่เคยขี่รถออโต้คันอื่นมาก็อย่างที่บอกนะครับไม่สามารถไปเทียบกับรุ่นอื่นได้ว่ามันดีมันต่างกันยังไงนะ อ่ะก็เล่าในคันที่ผมขี่อยู่นะตอนนี้แล้วก็สถานการณ์ที่ผมเจอณเวลานี้แล้วกันนะครับ ว่ามันไปยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมไปขี่โล่งๆดูแล้วกันนะว่าอ่าทางไกลๆโล่งๆที่อ่าไม่ใช่ในเมืองนะครับเป็นชานเมืองนะมันจะให้อ่าความเร็วไปได้แค่ไหนนะครับ
Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. Can You, you, you can make me move. Can make me.